ครับวันนี้ Loonva แดงนะ เนียนๆหอมๆ เดี๋ยวมาลุยคลองธรรมชาติ นี่เรานั่งตก ในน้ำกันเลย Loonva แดงลุย มาแล้ว ตืด มาแล้วนะครับ Loonva แดง อุ้ยดูดดูดพ่นพ่น Loonva แดงมาอีกแล้ว ตัวใหญ่มาก อุ้ยใหญ่นะอ๋อถือหน่อย ถือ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  อุ้ย ใหญ่มากนะเนี่ย ดูดิ Loonva แดงอ่ะ เดี๋ยวปั๊บ เรียบร้อยใส่กระชัง เรียบร้อย อืม Loonva แดง เดี๋ยวนี้ลุยธรรมชาติ กินเลยนะกินเลยนะกินเลยนะ กิน กินเลยกินเลยขึ้นมาเลยกินเลย กินเลยว้าย เอง ร้อย Loonva แดงไหนขอดูกล้องหน่อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ Loonva แดง วู้ฮู้ใส่กระชังเลย ชูจับด้วยนะครับ เอาทิชชู่จับใส่กระชังเลย เรียบร้อย